เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้า Honda Accord นะครับ คันนี้สวยๆราคาเบาๆนะครับ ซื้อใช้ก็คุ้มค่านะครับ ซื้อขายก็กำไรแน่นอนครับ คันนี้มีติแค่สีด้านเท่านั้นเองนะครับ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ไปปั่นทำสีหน่อยก็สวยวิ้งเลยนะครับ อาบน้ำสีหน่อยตั้งขายมีกำไรแน่นอนนะครับ หรือท่านใดจะซื้อไว้ใช้ก็คุ้มๆนะครับ เท่ากับได้ลดราคาถูกเลยนะครับ คันนี้เป็น Accord สองจุดสอง นะครับ เครื่อง วีเทค ปี สองพันสอง เบาะไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้ รถเดิมๆเลยครับ ขับดี แอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องดีมากครับ เกียร์ดีนิ่มนวลนะครับ สีสันก็มีริ้วรอยตามภาพนี่เลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นด้านทางด้านบนนะครับ จอดอาบแดดไว้นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนครับ ราคานี้ไม่แพงครับ ราคาตัดขายพ่อค้าเลยนะครับ คันนี้ รีวิวดูรอบๆก่อนนะครับ ทรงยังสวยงามครับ สีเดิมๆเลยครับ เดิมๆจนด้านเลยนะครับ สีไม่ได้ทำมาใหม่ครับ ภายในสวยเลยครับ คันนี้เบาะหนัง เบาะหน้าไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้ มีชุดเครื่องเล่นเสียงนะครับ มีแอมปีด้วยครับ ครับ หน้าต่างไฟฟ้านะครับ ทั้งสี่บาน เบาะหนังโทนสีครีมสวยๆ ปรับไฟฟ้านะครับ สวยทั้งหน้าหลังเลยนะครับ เบาะ นะครับ รีวิวดูกันเรื่อยรอบๆครับ ห้องเครื่องก็สวยๆเดิมๆนะครับ ขาดเรียบๆครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ